แม่สู บ่ อีเอื้อยอยู่หั่นบ่ เอ้า กูสิชวนปากซ่องนี่ สบายดีพี่น้อง พี่น้องป้องปาย สบายดี ไปแม่ ไปแม่ มันอาละวาดแล้วนะ พี่น้องป้องปาย สปะหลายแท้ มันทุบแล้วนะ ล่าสุดเอาเงินแต่งลูกชายมาให้เจ้สายแดก อ่ะเฮ้ย หน้าเงินกู มึงก็เบิ่งกว่ากู
สบายดีพี่น้อง
11 ล้านบ่
โยนเงินใส่หน้าโลด
พี่น้องเอ้ย โยนเงินใส่หน้าพี่น้อง ป้า อยากได้เป็นใบ 1,000 บาทเด้อีแม่
จำนี้เนาะ
บัดสุดท้ายเด้
1,000 กีบ
<laughs> เอาคืนมา
1,000 กีบนั่น จักบาทเลย 2 บาทบ่
หอด
แม่ แม่
โดย
เลขมาลง 14 เนี่ยแม่ มาสั่งวันอาทิตย์
มาแล้วนะ
แม่เลยว่าอยากถอยได้แม่นะ เว้ากับเขามาใส่เราที่นี่แม่อยากหย่าแล้ว
ลงไงกุ้งกุ้ง
เบิ่ม แล้วเบิดพิจารณาได้ละ ตั้งแต่มากระลอกมานี่
แม่ เออ ใส่ขี้เหม็นบ่แม่บ่
เฮ้ย เราออกแบบงามกระโดดคือเบิ่งแหน่เจิงเฮือง โอ้ ว่ะ งานแต่งกูยันอีลือพื้อผาก่อนเลย อลังใหญ่อลังการ
มันสั่นสิว่าแม่บ่ พี่น้องเห็นเงินทงบางใหญ่นี่บ่ บ่ได้
อีแม่เอ้ย ให้เจ้าหมั่นเจ้ายืนเด้ออีแม่
โดย
เงิน 400,000
ใส่ให้ลูก
เฮืองเรืองเหลือม
เงินแสดง มันก็แลกไว้ได้ไหม
400,000 กีบ
ใช่
แลกไว้แค่แสนหนึ่ง
กูสิเอาหยังแลก
เอา
กูมีเงินสิแลก
เอา
ว่าหลายหลายบ่
น่ะ 200,000 อีซุยจ่ายค่าเต้นแบบนี้ล่ะ มีละใบ 200,000 เงินค่าเต้นเขา ค่าเต้นงานแต่งอีซีน่ะ ในถุง กอกแขกว่าเอาไว้ใส่ซะก่อนโลดว่าซั่น คันบ่มีก็ได้ ว่า
เอา คือมีแบงค์ร้อยนำสู
เนาะเฮ้ย คันว่าบ่มีแล้วก็บ่มีเขา บ่มีเขา
นั่นแหละ
แต่ว่ามีแล้วก็มีเขา มีเขา เฮาสิว่ามี แม่ เฮาสิบ่ว่าบ่มีเด้อ
เอา
มี
กูบ่เคยเว้าว่ากูบ่มีนะกูนะ
มีเงินน่ะจะใช้บ่เบิด
เอาไว้เพิ่มแสนหนึ่งนะ
เอาแต่ไปกล้วยเด้อ
เอามาที่แล้วเราจะมาสั่ง
เอาแต่ไปกล้วย
ให้มันมาแต่วันเสาร์พู้นนะ เอาเด็ก เอาผู้บ่าวน้อยแม่เออุ่นอยู่นี่เนาะแม่
แม่น
ลูกให้มันไปซื้อน้ำกระท่อมอันนั้นนะโอ้ยมันเลยบ่ได้เข้าใจ
เข้าใจอยู่เขาอยากไปกินแต่ซองเขา
จะเป็นซ่า บ่แม่น สงสัยมันบ่เข้าใจ
เออ แม่ก็มากับเมื่อ
เอาแบบนอนรับอยู่กับโทรไปน้ำ
มากับ
2 4 6 8 10
พี่น้องเลย เกินอยู่
พี่น้อง
ยังไง
ดูสิพี่น้อง
พี่ไอ้แรกนะแม่พี่ไอ้
เงินบ่าวฮีบเอามาให้ใช้แดกไปแต่งลูกไผ่
เอาเงินมาถิ่มให้เจสแดกไปแต่งลูกสะใภ้
เนาะเอียงตายไปใส่
โอ้ยฉันเฮาสิปบออกมาเมื่อคืนนี่เฮาอยากตายเอง
ไปเลาะหาเหาะเพื่อนเขาว่ามันเมื่อแล้วเขาว่า
ไปดอกห้าวอย่างยังเฮาบอกไอ้นอนว่าเฮามา
ให้แม่
เอา นั่งแคบนี่แล้วไปเลาะทางนั้นเขาพอเลาะมันยางพอดีข้าวหนึ่ง ไปเลาะทางนั้นพอย่างพอดีข้าวหนึ่งเลย มาเลย
เฮาบอกไอ้นอน
มาเลยแล้วไปถามคนหนึ่งว่า
เมื่อบ่ได้
ขอให้กระต้มเป็ด
นี่
หึงนะ
กิน
คือกูนี่เงินกูน่ะมีถูกกระเป๋านี่เพิ่นบอกมีถูกธงมีธงนี่
แรกแรกแม่แรก แรกทำไม
ต้องคอยให้ลาเลย
ก็ได้
จะมาใส่
ธงละพันกีบ 2,000 กีบ
นี่นะ 17 ล้าน
อ๋อมันครบเจ็ดที่นี่
ไม่นะ
เอาเขาไว้ให้เจ้าเอานำมาคือบ่นำมา
เขาก็บ่ให้เนาะ
โอ
ยามันบ้อก
ย
อีนางนี่มันบอกครบเจ็ด
โทรหา
มันจะหาใส่
นาง
อ๋อ
สองสูตร
บ่
มาส่งลูก
อ่ามาเส้นหนึ่งมันบอกครบเจ็ด
มันบ่มีนะมันว่าบ่มี
มันว่าบ่มีจะบอก
แม่เพ่นนะโทร
ยากที่มานะ
2 3หรือ300,000แหลกไปละ100,000
มาอยู่แม่แม่ แม่ มาอยู่แม่แม่พอได้ลงนะ แสนหนึ่งนะ
ลงเทื่อละหน่อย
จะเล่นแต่วันเสาร์แม่แสนหนึ่งให้มันได้เพราะวันจันทร์
แม่ว่าสิยายังแม่เสียใจ
อย่ายัง
เป็นไปบ่ได้แม่
แม่แล้วมัน ประเลิมตะประเลิมปะ
อีแม่มาเล่นจะสิลงหน้าบนไปสไลด์ละมาสิมาหย่าบ่
เสียใจออกเปล่าซะ
ลงทุนบักหลายบ่
มือนั่นบ่เอามาแล้วให้คนแรก
เว่าไปร้อยแล้วเว่าขึ้นเอาใจออกว่า
มือเก็บประกันภัยบ่มีเงินมา
อีแม่สิเอาหรือบ่เอา อีแม่สิแลกหรือบ่แลก
แม่มี 200,000
แม่บ่แลกดอก
อีแม่
แม่ยาแล้ว
ไว้ปวดผู้บ่าวน้อยอีแม่
แม่ทำใจแหละ
นะ
บ่บ่มานอนแม่ก็บ่ป้อย
มาเบิ่งซะเอื้อ
เออ
มาเฮ็ดตันทางนะไปผู้
นาตาลีบอกว่าถ้าบอยไปก็เองก็สิไป บ่แม่
เออ
สาวได้ อ๋อสนับบ่ได้กินกูดอก
บ่ได้กินกูง่ายๆดอกว่า
เวลาไปก็หายอยู่ นั่นแหละว่าพื้นหมอลำนี่เนาะอ้อเขาก็แห้งเติบอยู่
อืม
เฮ้ย
แบบว่า <coughs> มันเป็นตาอยากหาย มันเป็นตาอยากหายเงินเขาเด้
น้ำยามันเบิดมันบ่ทันได้ไปเอา
มันก็เป็นตาขึ้นหักขึ้นแพงเนาะมันเป็นตาอยากหาย
อยู่เทิงมาบอก ไปนะ มึงระวังเจอของ
ตัวนี้นะ
เศร้าแม่
แท้
ตัวนี้นะ
เศร้าขึ้นแล้ว
เด้อ
อืม
เฮ้ย
ก็บ่เฮ็ดมัน ปีอะ เขารู้จักเลย คันคือปีแล้วเดี๋ยวมันตาย
ตายเป็นเหตุเพิ่น
ปีนี้เขาเห็ดอยู่อะเขารู้จักแล้วอะเขารู้จักว่ามันนั่น
ผมทำก็ดึงผมใหญ่
ดึงมาใส่ติดสิ
แล้วเขาจะเห็นไปทางใดเขามาไปตัดผมไก่เขาก็นอน อันเขา
เตรียมผายผูกแขนพี่น้อง แล้วก็เว้าพื้นไปนำ
โพดโพฮะ
แม่ไปปากซองกับลูกบ่
แทนน่ะ
ไปก็ไป
สิแล้วแล้วนี่
หม้อนี่นะใจเลย
ไปกับลูกแม่ลูกมีเรื่องสิเว้า
โดย
ลูกมีเรื่องสิวางแผนกับอีแม่
โดย
ต้องบ่ให้เสียแผนแม่
แม่น
แผนของเราต้องสำเร็จ
โดย เห็นมันสำเร็จ บ่อยมันคักมันค่า
แม่เขาด่ามาอีแม่ว่าอีแม่น่ะแต่งโตคือเด็กน้อย โอ้ยว่าสิมาอิจฉาแม่กูแล้วบ่ว่า
แม่ข่อยงาม
อยากนิดดอกมาด้อยแล้วแต่งสับแต่งพี่น้องเอ้ย
แต่งไปนี่แหละเนาะอีแม่
โดย
ว่าสิมาอิจฉาฮอดแม่กูบัดนี้
แต่งคือ
เดี๋ยวกูสิพาแม่กูไปทำนมอยู่ท่าเบิ่งเด้อ
แม่แต่งให้เขาอิจฉา
โดย
กัดแต่ตัวเองตายเลย
แน่เลย
อิหยังเกาะยายสอนแต่งตัวคือเด็กน้อยสิบ่ ว่ามาอิจฉาแม่กูแล้วบ่ว่า
บ่มีนะ
เงินในกระเป๋านี่ได้ซัมเมอร์ประมาณ โอ้ยบ่ได้ดอกฮอดซองแก๊สนะบ่ได้ เงินในถุงยางนี่พี่น้อง ไม่ได้เลย ซัมเมอร์บี
หัว
เอองามเด้งามเด้
การผ้า
มันแห้งเรืองามได้เลย
แม่
มันแห้งเรือห้อย
บ่มึงเห็ดผ้าควันข้างแหน่บ่นี่
บ่ผูกผ้าขาว
เขา
งามเด้
แล้วมึงไปสาวผ้าควันปลอมอีก5,000
พี่น้อง
ซื้อหมูอีก5,000 สาวกระติบข่าวมาใส่อัน
มึงเตรียม
หาบเงินอีก 3,000
เท่าไหร่ ห้อยก็ห้อยนะเด้อค่ะนี่ งามก็งาม
งามอีกแล้ว
บัดนี้มึงจื้อไว้มึงเตรียมไว้เงินน่ะงานอีทินนั่น น้อยเอาผัวขึ้นมาภาษีบ่มีเงินอีกมาขีดอุกหนาด้ามข้ามเครียดอีก
ไม่พอ
มึงเตรียมไว้มึงออมไว้ตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปอีทินนั่น
ไม่พอแต่เมื่อท้ายหน้ามันไปแล้ว
เออบ่แม่นมาซื้อปึบปับจังแลนหา ออมไว้โลดนะนับตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปมื้อละ1,000 บาท
หาได้มือละร้อยยังสิยากจะมาใส่มือพันบัดนี้แม่
น้อยอีแม่
มันใส่มือละพันน่ะได้อยู่ไว้
กูนี่ระบ่ให้ว่าเอาโลดมื้อละพันบ่พอ
เดี๋ยวบ่มือละพันนะได้คันชื่นนมบักไก่แก๊สกับเบิดกันแหละ
อย่าดื้อเด้อ
เขามาฮอดไสแล้วก็เดี๋ยวนี้เขาบอกแพนนะ
จังดี
แล้วเขาก็บ่ได้โทรมา
ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเห็นได้ผัวเจ้าผัวนาย มีเอกสงเอกสารผู้หนาผู้สิว่าแนวใดซั้นนะ
หัวขายบัญชี
ขีดแต้มเขียน
สำบายดีเด้อพี่น้อง
อืม
ธนาคารเราไทยพาณิชย์บ่
นี่
แต่เรา
ให้เงินเป็นปึกๆสุดท้ายเป็นเงินรวม
อืม บ่เขาเจ้าคือบ่เฮ็ดกองทุนหมู่บ้านอีกบ่เดี๋ยวนี้บ่
บ่มี
บ่มีแล้วมันโกงน่ะมันเอาไปแล้วมันก็บ่คืนนั่น
นั่นแหละ
อืม
มายืมแล้วก็บ่มีสิคืน
อืม
คันเองหูเจ้านั่นนี่เองไปยืมแหละเฮ้ย
อ้าว
มีบ่ตะกี้
คันเองหูเจ้าก็ยืมบ่คืนแนวนี่นะ
ก็มีมันสิบ่มี
เองน่ะไปอันฝากกองทุนหมู่บ้านน่ะประมาณ เท่าใดวะ เองก็ฝากคุเดือนเนาะเดือนละเท่าใดวะเดือนละ
เอาแม่อีแม่
อะไร
เอาแม่อีแม่นะทางล่างอีแม่นะ
เดือนละ700
แค่ผ้านี้
โอ้ย
มันก็ดีได้เฮ็ดกองทุนหมู่บ้านนะ
นี่หน่อยเหมาะอมหน่อยโฮมหน่อยเนาะอ้าย
อืม
ตะกี้น่ะมีบ่
ยืมก็ต้องเอาอันนั้นแหมบาดนี้น่ะ ต้องเอาแนวมาค้ำไว้โลด
รักษาโลด
นี่
เอาหลักทรัพย์มาโลด ไผเอาเงินกองกลางออกไปนะ
มีเขาก็หยุดเลยแหละ
ได้ลายมือแต้มลาย
อ้อ มันต้องแบบนั้น
อันนั้นอันนี้เจ้าเสียนั่นแล้วนี่
มื้อนั้นมื้อนั้นต้องได้ บ่ มื้อนั้นมื้อนั้นต้องได้เนาะ
เอาให้บัว
บ่ก็มานี่นะ เราจั่งสิได้หั้นเดะแบบว่าถ้า
แม่นคืน
ร้านคือบ่
เกิดว่ามันฉุกเฉินขึ้นมานะมึง
บ้านนี่แหละ บ้านนี้
มาเสีย
เวลาไผบ่มีเงินอย่างเช่นตัวอย่างมึงตอนนี้ใช่ไหมคะ
บอกคือ คืนนี้แม่บ่ได้ลิ้น
มึงไม่มีเงินที่จะจัดงานให้ลูกชายใช่ไหม
แม่บ่ได้ลิ้นคืนว่าแต่เว้น
อืม
เออมึงก็ไปยืมกองทุนหมู่บ้านมา
แม่นั่งอยู่ซื่อคืนนี้แม่บ่ได้ลิ้นแม่เบิดแต่เว้นเดี๋ยวได้ไปเบิด อยู่พุทธไป
บ่แม่น
เก็บซีก็เสีย
จั่งซั้นดอกพี่น้องอันแบบมีการมีงานจั่ง
เงินที่เสียได้
เสียร้อยหนึ่ง
ซี้เดะ
60
แบบมันบ่ท่วงบ่ทันจั่งซี้นะก็
แล้วก็เสียนี่ก็
ไอ้แม่จะไปเล่นลายอยู่
ไปเอาเงิน
บ่ได้ลงแล้ว
เงินอัน
แม่ลงเถอะ
กองทุน
แต่ละสองสามพัน
ออกมาใช้ซี้
ป้าตัวหัวมึงหัว
ไผออกไปใช้ก็มีดอกเบี้ยนะมึง
แต่จะไปหาอ่อน
อืม
กูก็ได้ดอกเบี้ยอีกได้
มึงสิไปเมื่อใดอีน้อง
ตอนนั้นน่ะกูฝากมา
มันสิไปวันนี้แล้วแง่หัวหามันต้องใส่ผักบง
กูฝากรายเดือนเติบได้
ครับ เออไปก่อนโลดเดี๋ยวกูไปนำหลัง
อืม
ฝากรายเดือนเติบคือจั่งว่าฝากเดือนละ700นี่แหละบ่ได้หลายดอก
พ่อบ่แม่
พ่อแล้วแหละสิเบิดแล้วเด้
อันได้แม่นะ
ฝากเดือนละ700เราก็มีปึ้มนำหั้นเดะ
โอนแม่ผู้แช่งขมิ้นพุ่นเนาะ
ถ้าแม่น ถ้าแม่นไม่เห็นคือเจ้าทางฝั่งไทยกู้ธกสเนาะแสดง
อืม
มึงกู้มาแล้วก็หาคืนนะเจ้า
อืม
ดีนะ ธ.ก.ส. น่ะ
มัดอันมัดไฟจะปะเตะกระไดกระโดดเตะ
สูเอาจอบมาดูกูสิกินน้ำอัดลมนี่
กำลังก้มสิไปเอาหมอ
เดี๋ยวนะเท่นจอกนะแกงให้มันนะ
กู้ธ.ก.ส.กู้50,000
เหี้ย
60,000
ผิดทาง
โอ้ยกูไปกูมา200,000 300,000จนอยากตาย อันนี้ได้ธ.ก.ส.กะมาดู
ตัวนี้แล้วหรือบ่เหี้ยนี่นะ
แล้วบ่เลยมันยังแต่ทัก
กระบ่าวได้เราหักกะวีปล่อยง่าย
ก็ยังดีก็จะมีให้เรากู้ผ่อนเนาะ แต่ว่า
ได้เท่าไหร่อยากได้เท่าไรก็ได้นะเอ้ย
อืม
ต้องมีรักทรัพย์ได้เห็นว่าไปกู้ก็ได้
เออกับแม่นหากว่าเพื่อนมีรักษาอยู่ค่ะอยากได้เท่าไรก็ได้
สนมสโนดแล้วเฮ้ย คันว่ามีผู้ใดมีโฉนดก็ได้
อยากได้
คือว่า ถ้าจะบ่ได้ให้เขาก็หยิบตัวหันแหละเขาก็ เบิ่งว่าวงเงิน ดินเจ้านี่มันสิได้จักเท่าไหร่
อีแม่นับเอาเส้นบ่
แม่นเจ็ดเส้นเจ็ดเส้น
อีแม่เป็นเนาะแม่เนาะ
เป็น
โดย
เขาบ่อยากเอาเจ็ดกับเก้าเพิ่นบ่ให้
อืม
ยิ่งใหญ่อลังการ
แสดงว่าความคันบ่ได้สูญเปล่าหรอวะอีแม่
บ่แล้ว
เอ้า
บ้านเนี่ยกูก็อาที่ คนซื้อมาใส่กระเดียวเนาะแต่ว่า เรายืนดูบนปารีนี่เราบอลเมื่อกี้นะเราตั้งใจว่า มันใส่กระเดียวเนาะ
ไผสะแม่เอิ้นใส่เจ้าเมื่อวานเนี่ยอีแม่ก็ได้ตากใหญ่แท้
โดย
อยู่ห่างนะ
อยู่เฮือนผู้ซีน
แต่ก็ได้คนผู้หญิง
เออ บ้านน้องเขียน
ว่าน้องเคียนบ่แม่
แม่น
อีแม่น่ะรู้จักไปทุกๆบ้าน
แม่น คนโบราณมันหูไปเฮ้ย
อีแม่สิแยกร่างไปไสแน่นี่แม่
นะ บ่ได้ไปไส
บ้านน้องแต่น่ะบ่มีการกินปีใหม่กันบ่นี่นะ
คือเขาบ่ได้ยินไผว่าแนวใด
บ่บ้านใด
แสดงว่าบ่ทันมีงานบ่แม่
บ่ได้กินได้ดาเขาเจ้าเตรียมหาไว้หั่นน่ะ
อ่า ไป
ย้านว่าอันเฮือนนั่นก็ผูกแขนเฮือนนี้ก็ผูกแขน
สงกรานต์กินนะเอาตู้มาเต้นเขาว่า
เนาะ
อยู่วัดแม่เขาเจ้าสิกินอยู่
อืม
บ่มีเฮือนผูกแขนบ่แม่บ้านน้องแต่ปีนี้
คือสมออยู่ว่ะ
อ้าว
คือบ่ได้ยินไผเล่าว่า
ของเราก็จัด
สปะว่าจั่งซั้นซุมเจ้า
ของเราก็จัดใหญ่สองงานก็จิกเนาะจักแล้วเราสิจัด
อ่า
แม่เจ้าบ่ได้จัดก็ใส่ผูกแขนลูกสาว
อันเออผูกแขนกับผูกอยู่ก็เลย
จัดเท่านี้แม่ลูกจะไปกินอีแม่เด้
อืม
อ้าว
โอ้ย
แต่ตะกี้น่ะว่าสิผูกแล้วกูว่าสิผูกแขนให้สู้
บ่บอกก็สิไปนี่ก็ได้
อืม
พอดีพอลูกเคยเผื่อขาดสงกรานต์ซะก็เลยโต
อีบวงนะมันถอดเอาเถอะเส้นใบเอาพี่เอาคืออีแม่นี่
สิไปกินอีแม่จักสิไปกินหยังอีแม่
อ่า
อีแม่ล้มงัวตัวหนึ่งกันด้วยแม่เอ้ย
อ่า
นานๆสิมีงานเทื่อหนึ่งค่ะ นานๆสิต้องเลี้ยงงัวหลาย
สูกูฮ้อนเด้ สูพัดลมสูบ่นี่ หึ
อืม
สูเปิดนั่นน่ะจกลงไปบ่
แบบเสียบแล้วมันก็อัตโนมัติ
อู้กูเป็นตาย้านเด้อ บ่ได้สิจกแดกลงไปนะหั้น
เสียบมันก็อัตโนมัติเลย
คิดไปคิดมาเงินเขาเสียอีกเนาะ เอ้ย
หืม